วันนี้ กลับมากับเกม Robot Battle ประกอบร่าง ลีโอมาในตัวนี้ ไปประกอบกัน ไม่แกมีอยู่ ต่อไปไปทางกระต่ายของลิงนะ กระต่ายของลิง ไป ไปหา เจอไหมกดโอ เริ่มเลย ด่านที่41ไม่ดู แล้วคือไป นี่ แล้วก็นี่ ยูวิน ไป ตังยังเยอะ เล่นกันต่อ เฮ้ยบอกอย่าบอกนะเกมอะไร เหมือนมีแล้ว เก่งเลย มาเนี่ย เยอะ ตกจังจังจังเย่ โหดไปหน่อย กัน นี่เสร็จสิ้น ตังยังเยอะ 1,075อันเนี้ยมันจะโหดสุด เพราะมันอยู่อันสุดท้ายเลย ของเกม Robot Battle นี่จะวงให้ดู มันอยู่ ประมาณนี้มันอยู่ประมาณนี้ เนี่ย เห็นกลมๆเห็นตรงนี้ตรงนี้ใช่ตรงนี้แหละ ต่อไปมาเข้าเกมกันต่อ เพราะเราบอกว่าไปตลอด นี่ โอปะไหน ใส่เข้าไป นาน อันนี้แหละแรงขึ้นผมชอบ ตัวนี้ตอนแรกเป็นไดโนเสาร์ แต่เป็นล่าง กระโดดยิงเลยยิงกระโดดยิงเลย กระโดดยิงยิงเลยยิงเลยยิงเลย เฮ้ยอ่อนจัง แล้วเดวิวิน easy บอกเลย ค่ะวิดีโอเยอะมาก และเรื่องเข้าตามได้ เนี่ยเสือสมิง เสือสมิง แล้วฉันจะเป็น ลิงโอไม ภาษา อันเนี้ยเป็น Robot battle เลย Roblox มันทำใหม่ เพราะ อัปเดต ไม่งั้นผมเข้า โอ้มันไปขึ้นบน ก็อยากขยับให้ดูยังเงิน เท่านั้นนะโอเค ไปกัน วิดีโอเยอะมาก จะบอก ตัวเดียวกับตัวเดียว โอ้ฉันว่าอยู่ โอมาในโอมาในโอมาใน ลิงโอมาในสิบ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  เห็นไหม ตูม นี่ใช้พวงพลังพวงพลัง พวงพลัง พวงพลัง แล้วก็พวงพลัง กับอีกสาพวงพลัง ใจ ยูวิน อย่าง เจ๋งยูวิน เนี่ยวิดีโอมาเยอะ วิดีโอมาเยอะแค่นี้ เดี๋ยวนี่ไง โอ้แมนโอ้แมนพี่ อะไรวะเนี่ยแบบวิดีโอจัง ไป ที่ลบโอ้ ไป อันนี้ สุดๆ เข็มทองไป
ไอ้เกมหลอกลวงไหนบอกว่าเกมได้
ลิงโอบาไน ไป ใครอยากได้ตัวนี้ มันเหมือนกันเยอะนะ นี่ ตัวประจำ มันคืออะไร มัน เป็นอะไร ไม่คือแม่ใช่แม่ ไม่ใช่แมว ไม่ได้สักที นี่ สุดก็จะแบบนี้25บวก25บวก50บวก75ได้เท่าไหร่ เม้นมา แต่ ใคร จะ บวกจะอะไร ใครจะเข้ารายการ มาที่ นาพารากอนชั้น 8 ชั้น 6 7นี่แหละ 7นี่แหละ แต่ ไอโอมาในนี่สิ ต้องการไอโอมาในนี่แหละ บอกเลยครั้งแรกชนะแน่ ไม่มีทางตาย ที่เก่งเก่งเก่ง เก่งเก่ง เก่งมาก โอ้ อย่างแรงอ่ะ
ไอ้เกมหลอกลวงไหนบอกว่าเกมนี้ได้ลิขสิทธิ์แท้จาก RO ไม่มีการฟาร์มแล้วก็ไม่มีการเติมเงินไง
คุณได้ดาวน์โหลดเกมรู้สึกแท้จาก RO หรือเปล่า Ragnarok Rebirth อะ
เกมไหนๆ RO มันก็เหมือนกันหมดแหละ
มันต้องไม่เหมือนสิ Ragnarok Rebirth อะเป็นเกม MMO ที่สามารถฟาร์มอัตโนมัติได้เองได้
โอ้ Ragnarok Rebirth ฉันจะโหลดเดี๋ยวนี้เลย
ไป นี่ เดี๋ยวมันเอาท่าใหญ่ ถึงบอกแล้วว่าอย่าเอาท่าใหญ่ มาใกล้แล้ว มามันใกล้แล้ว อยากนะเนี่ย โอ้โหแค่เอามาในตัวนั้นตัวเดียว แพง ตัวนี้จะไหวไหมล่ะถาม ไม่ไหว มันก็ไม่ไหว ใช้โอมาไหนไป โอเคหมดเวลา บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะบ๊ายบาย